แน่นอนที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้สะท้อนถึงนิสัยที่ผมเป็น ผมเป็นคนใจร้อนและอยากเห็นทีมก้าวหน้าแบบรวดเร็ว แต่ก็ต้องแฟร์ๆด้วย เรามี สอง ฤดูกาลหลังสุดที่พูดได้ว่าประสบความสำเร็จ และเราแค่ต้องทำงานให้หนักมากขึ้น เพื่อความสำเร็จที่มากขึ้นไปอีก มันคือเรื่องของการที่คุณต้องประเมินสถานการณ์ เรายังคงทำงานอยู่ในกระบวนการ เราตัดสินใจทางเลือกเซ็นสัญญากับผู้เล่นอายุน้อย อย่างปีก่อนคือลาสมุทฮอยลุน และปีนี้เรามีโจชัวเซิร์กเซ่กับเลนี่โยโล และมีความเชื่อมั่นในตัวพวกเขาไม่ว่าจะตอนนี้หรืออนาคตวันหน้าเช่นกัน รอบรั้วปีศาจแดงประจำการช่วงสุดสัปดาห์ส่งท้ายเดือนกันยายน เริ่มต้นด้วยบางเสี้ยวส่วนจากคำพูดของเอริกเทนฮากในการออกงาน press conference ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ หก ซึ่งเอริกเทนฮากและลูกทีมจะมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์หากเป็นเมื่อก่อนโปรแกรมการเจอไก่เดือยทองแทบจะเรียกว่าแฟนบอลปีศาจแดงค่อนข้างวางใจได้เลยนะครับโอกาสชนะนั้นมีสูงทว่ากับบริบทปัจจุบันเราคงต้องยอมรับตามตรงว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้ว นอกจากจะไม่ได้มีความเป็นต่อเหนือกว่าเหมือนอย่างแต่ก่อนทำไปทำมาทุกวันนี้การพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับท็อตแนมฮอสเปอร์ยังเหลื่อมๆว่าทางไก่เดือยทองจะมีแต้มต่อเหนือกว่าอีกต่างหากอาจเป็นเรื่องที่ฟังแล้วแฟนบอลปีศาจแดงรู้สึกเจ็บใจแต่มันก็คือความเป็นจริงของสถานะที่ทีมเป็นในปัจจุบันซึ่งไม่ได้เกรียงไกรเหมือนอย่างแต่ก่อนและเป็นภารกิจซึ่งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะต้องบริหารจัดการเพื่อพาสโมสรก้าวให้พ้นจากหล่มความตกต่ำที่เป็นมาตลอดหนึ่งทศวรรษนี้ให้ได้ย้อนกลับไปที่คำพูดของเอริกเทนฮากต้องยอมรับเช่นกันว่าทุกวันนี้หลายคำที่เขาเอ่ยมันออกมานั้นดูจะมีน้ำหนักเบาโหวงขาดความน่าเชื่อถือและไร้เสน่ห์ชวนรับฟังนะครับส่วนหนึ่งที่สำคัญทำให้มันเป็นเช่นนั้นก็เดินมาจากผลงานในการแข่งขันไม่ว่าจะในแง่ผลลัพธ์และรูปแบบการเล่นในสนามที่ผ่านมาเข้าปีที่สามแล้วในการทำทีมแต่แฟนบอลบางส่วนก็ยังรู้สึกว่ามันคือความก้าวหน้าที่ไม่ก้าวหน้าคล้ายว่าจะมีพัฒนาการแต่ลึกๆก็กระดาษที่จะพูดว่าเป็นเช่นนั้นกีฬาฟุตบอลเป็นอะไรที่ง่ายนะครับผลลัพธ์เกมการแข่งขันคือสมการหลักที่ไม่ว่าคุณจะทำทีมเล็กหรือทีมใหญ่ก็ล้วนถูกตัดสินคุณค่าที่ผลลัพธ์คำเดียวเท่านั้นและหากว่าผลลัพธ์ออกมาดีคำพูดที่คุณนำเสนอมันออกมาผ่านสื่อก็ย่อมได้รับอานิสงส์มีน้ำหนักให้น่ารับฟังมากยิ่งขึ้นแต่หากตรงกันข้ามผลลัพธ์เกมการแข่งขันไม่ถูกต้องต่อให้คำพูดจะหอมหวานปานใดก็ไม่อาจกลบกลิ่นความล้มเหลวที่เกิดขึ้นแก่สายตาแฟนบอลได้นั่นแหละครับคือสถานการณ์ความเป็นไปของเอริกเทนฮากณเวลานี้ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้เจ้าตัวยังระบุถึงปัญหาจากสองเกมที่ผ่านมาในหนึ่งสัปดาห์ล่าสุดด้วยว่ามันคือเรื่องของการที่เราทำประตูไม่ได้นั่นแหละปัญหาพื้นที่ที่เป็นกุญแจสำคัญต้องทำประตูให้ได้มากขึ้นในฐานะทีมเรามีผู้เล่นที่มีศักยภาพที่จะทำประตูสิ่งนี้ชัดเจนมากคุณก็เห็นกันแล้วว่าทุกโอกาสมากมายที่เราสร้างขึ้นแต่เราไม่สามารถทำประตูได้เพียงพอกับโอกาสที่เราสร้างขึ้นมาเหล่านั้นแน่นอนว่าเมื่อถูกถามเรื่องปัญหาที่ทีมของเขาไม่สามารถจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายได้ดีพอเอริกเทนฮากก็ถูกถามต่อเกี่ยวกับโจชัวเซิร์กเซ่ที่กำลังเป็นประเด็นชวนคิดในหมู่แฟนบอลและนักวิจารณ์ว่า สรุปแล้วนี่จะเป็นกองหน้าที่ดีพอจะเล่นเป็นตัวจบสกอร์ให้กับทีมได้มากแค่ไหน เพราะหลายเกมที่ผ่านมานับตั้งแต่ออกสตาร์ทนอกจากประตูที่ทำได้ในเกมนัดเปิดสนามเจอฟูลแลมแล้วนั้น เกมที่เหลือทรงการเล่นของเซิร์กเซ่ดูจะหนักไปทางกองหน้าสาย support มากกว่าสายทำลายล้าง ประเด็นนี้เทนฮากยังคงยืนกรานด้วยความมั่นใจว่าเจ้าชัวเซิร์กเซ่จะพัฒนาเกมการเล่นและก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าที่มีความเฉียบขาดในการจบสกอร์ได้อย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าโจชัวจะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าที่มีประสิทธิภาพ เราเห็นกันแล้วว่าเขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยม เขาเล่นเป็นสะพานเชื่อมเกมได้อย่างดีมากๆ เหมือนที่พวกคุณพูด เขาเป็นกองหน้าสายครีเอทีฟ เขาสร้างสรรค์โอกาส แต่ก็เช่นกันว่า เขามี moment ที่ส่งบอลเข้าตาข่ายไม่ได้ แต่เขายังสามารถพัฒนามันได้ เขามีคุณสมบัติที่ดีบางอย่างอยู่แล้ว และเขาก็มีบางอย่างที่ต้องปรับปรุงเช่นกัน มันจึงเป็นเรื่องของเราที่จะต้องสนับสนุนเขาว่า จะสามารถปรับปรุงเขาได้อย่างไรบ้าง เหมือนที่ผมบอกว่าเราเลือกเซ็นสัญญากับผู้เล่นอายุน้อย และมันคืองานที่เราต้องสร้างสรรค์พวกเขาขึ้นมา นอกจากนี้เทนฮากยังถูกสื่อถามถึงเรื่องอาการฟอร์มตกของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีม ที่นับตั้งแต่เซ็นสัญญาฉบับใหม่เขายังไม่อาจส่งบอลเข้าตาข่ายคู่แข่งได้อีกเลย โดยกุนซือชาวดัตช์ยังคงเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวกัปตันทีมของเขาคนนี้ว่า มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นที่บรูโน่จะค้นพบฟอร์มเก่งของตนเองอีกครั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีความสามารถและเขาพิสูจน์มันให้เห็นมาตลอดหลายปีที่เล่นพรีเมียร์ลีกว่า ความสามารถที่เขามีนั้นนำไปสู่การสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายหลายครั้ง และผมก็ยังเชื่อว่าซีซั่นนี้เขาจะยังคงมาตรฐานที่เคยเป็นมา เขาจะกลับมาพบฟอร์มการเล่นที่ถูกต้องของตนเองอีกครั้ง เขาจะกลับมาจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายแบบเฉียบคม เขาจะกลับมาทำประตูมันเป็นเรื่องของเวลาก็เท่านั้นสำหรับประเด็นเรื่องบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่นับตั้งแต่เซ็นสัญญาใหม่ก็ผิดฟอร์มไปเลยจนน่าใจหาย ค่อนข้างเป็นที่พูดถึงเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะจากแป้นพิมพ์แฟนบอลหรือปากของนักวิจารณ์ทางบ้านเราและต่างประเทศแมนเชสเตอร์นิ่งนิวเองก็มีสกู๊ปชิ้นหนึ่งเนื้อหาเป็นเรื่องของการสอบถามความเห็นจากบรรดานักวิเคราะห์ในสังกัดของพวกเขา เกี่ยวกับประเด็นนี้เอาไว้ว่า ในมุมคิดของพวกเขานั้นเอริกเทนฮากควรทำเช่นไรกับสถานภาพปัจจุบันของบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ไม่ได้แบกทีมด้วยการทำประตูหรือแอสซิสต์เหมือนแต่ก่อน โดยสกู๊ปข่าวดังกล่าวนั้นเกริ่นนำด้วยการยอมรับนะครับว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาหรือเอาง่ายๆนับตั้งแต่บรูโน่ เฟอร์นันเดสย้ายมาร่วมทีมช่วงตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบ จวบจนถึงสิ้นฤดูกาลก่อน นี่คือการเซ็นสัญญานักเตะที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในรอบทศวรรษที่ผ่านมา และท่ามกลางความวุ่นวายที่เกิดขึ้นต่างๆนานากับสโมสรไม่ว่าจะภาคส่วนไหนก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการมีบรูโน่ก็เปรียบเสมือนมีลมหายใจแห่งความหวังให้แฟนบอลกระชุ่มกระชวยมาโดยตลอด สองร้อยสี่สิบเอ็ด เกมที่หมายถึง เจ็ดสิบเก้า ประตูกับ เจ็ดสิบ แอสซิสต์มันชัดเจนว่า นี่คือผู้เล่นที่ไม่มีใครนึกภาพออกแน่นอนว่าจะถูก drop เพราะฟอร์มตกได้อย่างไร และเอาเข้าจริงตลอดเวลา สี่ ปีที่ผ่านมา หากทีมไม่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสบางทีอาจตกต่ำย่ำแย่มากกว่าที่เป็นก็ได้ แต่ก็นั่นแหละครับ เมื่อณตอนนี้ผลงานของเขาแย่ลง มันก็กลายมาเป็นคำถามว่า ทีมควรบริหารจัดการสถานการณ์ของเขาอย่างไรดีบรูโน่ไลส์นักวิเคราะห์คนแรกที่สกู๊ปข่าวเอาความเห็นมาลงกล่าวว่า ผมคิดว่าเอริกเทนฮากควรต้องยืนหยัดเคียงข้างกัปตันที่เขาแต่งตั้งมาเองกับมือ แน่นอนว่าตอนนี้ผลงานเขาย่ำแย่ทำประตูไม่ได้ และมีแค่แอสซิสต์เดียวในเกมลีก เขาพลาดโอกาสดีๆ ที่หากเป็นช่วงเวลาปกติ เขาคงเปลี่ยนมันเป็นสกอร์ได้สบาย ซึ่งความผิดพลาดของเขาก็เป็นราคาที่แมนยูไนเต็ดต้องจ่าย เอาจริงเมื่อพูดถึงเรื่องของบรูโน่คุณต้องยอมรับว่า เขาทำผลงานดีมาตลอดและช่วยเซฟทีมเอาไว้เสมอมา เขาเป็นที่นิยมชมชอบในหมู่แฟนบอล ความมุ่งมั่นและความพยายามของเขาไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม ดังนั้นเอริกเทนฮากไว้วางใจเขา มันก็หมายถึงเขามีความสำคัญกับทีมมาก บางทีก่อนเกมการแข่งขันที่ยากลำบากกับท็อตแนม บรูโน่อาจเป็นผู้เล่นที่ใช่ในการเติมชีวิตชีวาให้กับซีซั่นนี้ของยูไนเต็ดก็ได้ ต่อที่ความเห็นของไอซักจอห์นสันระบุว่า ผมมองไม่เห็นภาพเลยนะว่าเอริกเทนฮากจะ drop ผู้เล่นอย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสหรือแม้กระทั่งปล่อยตัวเขาออกจากทีมได้ยังไง เมื่อเขายังยืนหนึ่งเป็นผู้เล่นที่แสดงผลงานคงเส้นคงวาที่สุด มีส่วนร่วมกับการได้ประตูของทีมเป็นนิสัย และอิทธิพลที่เขามีต่อทีมมันมากกว่าแค่เรื่องของสถิติ เขาเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นเกมรุกของยูไนเต็ดอย่างมาก และกับคริสเตียนเอริกเซนปัญหาก็คือ เขาไม่สามารถการันตีการยืนระยะลงเล่นได้ เมสันเมาท์ก็ยังค่อนข้างห่างไกลจากจุดที่จะแย่งตำแหน่งบรูโน่ที่สำคัญผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่โง่มากนะ ถ้าคุณจะปลดกัปตันทีมของคุณในช่วงเวลาที่กำลังพยายามหาความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับบริบททีมตอนนี้ หลังจากเริ่มซีซั่นไม่ราบรื่นอย่างที่ใจหวังยูไนเต็ดขาดผู้นำและการคิดจะ drop ผู้เล่นที่มีภาวะผู้นำดีที่สุด มันคงไม่เกิดประโยชน์ใดแน่ๆ กับทีมที่ชนะมาแค่ สาม เกมนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ต่อให้บรูโน่จะบาดเจ็บ ผมก็ยังเชื่อว่าเอริกเทนฮากจะหาทางพยายามทำให้เขาเข้ากับระบบให้ได้บรูโน่เป็นตัวจริงของเอริกเทนฮากมาตลอด และมันนึกภาพอื่นนอกเหนือจากนี้ไม่ออกเลย ด้านความเห็นของอีซักซิโลชันชีว่าบรูโน่บางทีเขาควรได้พักบ้าง แต่ถ้าจู่ๆโค้ชจะมาพักเขาในเกมเจอท็อตแนมผมก็คงอึ้งรับประทานเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สอง เกมก่อนหน้านี้เสมอคู่แข่งแบบน่าผิดหวังมาติดกัน ผมยังเชื่อว่าเอริกเทนฮากคงไม่ยินดีแน่ที่จะไม่ส่งกัปตันทีมลงสนามในเกมสำคัญขนาดนี้ และยิ่งมองว่าช่วงสัปดาห์มันนี้พาดหัวข่าวมีแต่เชิงลบมากพออยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าเขาไม่ควรส่งบรูโน่ลงเกมเจอบาร์นสลีย์วันนั้นคือวันที่เขาควรได้พักเต็มๆในภาพรวมแม้ผลงานของบรูโน่จะย่ำแย่ แต่การจินตนาการภาพเขาถูก drop ในเกมสำคัญก็ถือว่ายากมาก ไม่ใช่แค่เกมเจอท็อตแนมเท่านั้น แต่เกมกับปอร์โต้และวิลล่าก็เช่นกัน เพราะนี่คือเกมในประเภทที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคปัจจุบันซุ่มเสี่ยงจะแพ้ได้ทั้งหมดเลย ฉะนั้นผมคิดว่าพวกเขาคงให้บรูโน่เล่นต่อเนื่องไป และจากนั้นถ้าจะให้เขาพักคงเป็นเกมกับเบรนท์ฟอร์ดหลังเบรกทีมชาติ รวมถึงเอริกเทนฮากก็ภาวนาช่วยอีกทางว่าโรเบโตมาร์ติเนสจะไม่ใช้งานบรูโน่ได้เบรกทีมชาติคราวนี้มากไป เพราะเขาจะได้พักผ่อนมากขึ้น จะเห็นว่าความเห็นของบรรดานักวิเคราะห์ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่มีจุดหนึ่งเดียวที่ทุกคนเห็นตรงกันนั่นคือการ drop บรูโน่เฟร์นันเดสในช่วงเวลาที่ทีมจะต้อง run โปรแกรมสำคัญ สาม เกม เริ่มที่ท็อตแนมฮอสเปอร์คืนพรุ่งนี้ และ เอฟ ซี ปอร์โตกับแอสตันวิลล่าก่อนเบรกทีมชาติเดือนตุลาคม มันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลและคงเกิดขึ้นได้ยาก เนื่องจากเกมพวกนี้ล้วนเป็นเกมที่ไม่ว่ายังไง ทีมก็ต้องพึ่งพาคุณภาพเชิงลึกที่บรูโน่สามารถจะมอบให้ทีมได้ในเสี้ยวสถานการณ์เกม แม้ว่าตัวเขาจะไม่อยู่ในฟอร์มที่ถูกต้องก็ตาม นอกจากนี้ก็จะมีการวิเคราะห์จากไทโรนมาเชลด้วยว่า เดิมพันสำหรับเอริกเทนฮากใน สาม เกมต่อจากนี้มีสูงมากๆ เขาไม่ควรคิดอะไรให้มากหรือซับซ้อน เพียงแค่ต้องตัดสินใจส่งผู้เล่นที่ดีที่สุด ลงไปใน สาม เกมที่รออยู่นี้เท่านั้น เพื่อที่จะได้มีโอกาสเก็บผลลัพธ์ที่ดีมากพอจะคลายกระแสกดดันที่มีต่อเก้าอี้ตำแหน่งของตัวเอริกเทนฮากเองในช่วงเบรกทีมชาติ พร้อมกันนี้ไทโรนมาเชลก็นำเสนอผู้เล่นที่เขาคิดว่า ยังไงก็ควรต้องส่งลงตัวจริงในเกมเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ว่ามาคาแรชฟอร์ดควรได้ออกสตาร์ตตัวจริงริมเส้นฝั่งซ้าย โดยใช้งานกานาโชทางริมเส้นฝั่งขวา และให้ลาสมุสฮอยลุนเป็นกองหน้าตัวเป้า นี่คือ สาม ผู้เล่นที่ไทโรมาเชลแนะนำว่าส่งลงตัวจริงไปได้เลยไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะนี่น่าจะเป็นแผงเกมรุกที่ตอบโจทย์ปัญหาปีศาจแดงในเวลานี้ได้ดีที่สุดแล้ว ส่วนเอริกเทนฮากเขาต้องพึงสังวรให้ขึ้นใจเลยครับ สาม เกมก่อนเบรกทีมชาติเดือนหน้ามันคือ สาม เกมที่ชี้เป็นชี้ตายเขาได้จริงๆ เพราะการเบรกทีมชาติมันมักมาพร้อมกับการที่ฝ่ายบริหารเลือกตัดสินใจเปลี่ยนแปลงโค้ชเป็นโค้ชได้เห็นอยู่บ่อยๆ ฉะนั้นเอริกเทนฮากก็ต้องเริ่มช่วยเหลือตัวเองโดยการเลิกคิดมากและจัดทีมให้ลงไปเล่นแบบกล้าหาญมากขึ้น อย่างน้อยก็เพื่อโอกาสที่จะเก็บชัยชนะ และต่อยอดชัยชนะที่ได้มาไปสู่การคลี่คลายบรรเทาภาวะกดดัน เพราะสุดท้ายแล้วงานโค้ชมันถูกตัดสินที่ผลลัพธ์การแข่งขันนะครับ ไม่ใช่คำพูดเลื่อนลอยสวยหรูดูดีก่อนและหลังเกม ตรงกับสุภาษิตบ้านเราก็ประมาณว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนั่นแหละครับ